PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับก็ยังเป็นเครื่องล้างแรงดันสูงเครื่องนี้นะครับ มันเป็นรุ่นที่เขียนว่า V99 ตรงนี้นะครับแต่ว่าไอตัวสติกเกอร์ตรงนี้หายไปหมดละเดี๋ยวมาดูอาการกันครับเครื่องนี้ก็คุณพี่นะครับจากนครสวรรค์ ขับรถเอาเครื่องมาส่งให้เลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่ที่ก็ไว้ใจนะครับให้ช่วยซ่อมให้ เดี๋ยวดูอาการกันครับว่ามีอาการยังไงโอเคนะครับเดี๋ยวลองผมต่อน้ำไปละเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูเนาะ แรงดันเป็นศูนย์ครับ เครื่องไม่มีแรงดัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันครับว่ามีปัญหาอะไร โอเคครับเพื่อนก็ได้ถอดกันเลยฮะ น็อต4ตัวเนาะ สกรู4ตัว ไม่มีแรงดัน ลุ้นไปด้วยกันฮะจะซ่อมได้ไหม ติ๊กเกอร์ลอกหมดแล้วฮะ เห็นแค่ V99 โอเค เก็บวัดแรงดัน ขยับดูด้านในสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มอเตอร์ทำงานได้อยู่นะ ทำเลยฮะข้างใน ไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ ถอดออกมาดูกันฮะ ก็มีอาการสึกเหมือนกันเนาะ บ่าวาล์วสึกแล้วฮะ น่าจะใช้ งานมานานพอสมควรแล้วฮะ สีดำ เหมือนมีน้ำมันเครื่องเข้ามาผสมนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดกันเนาะ ค่อนข้างสึกละ แต่น่าจะยังพอใช้ได้อยู่นะ ตัวซีล น้ำมันก็น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตัว น้ำมันมันเป็นลักษณะขาวขุ่นนะ เนี่ยฮะดำแล้วก็แต่ว่ามันขุ่นนะ เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนตัวซีลน้ำมันด้วยฮะ ซีลตัวน้ำมันตัวนี้คงใช้ไม่ได้แล้วฮะ แล้วก็น้ำมันแห้งแล้วนะ ลองดูลูกสูบนะยังไหวอยู่ไหม เพราะบางทีลูกสูบมันสึกแล้วก็เปลี่ยน ในส่วนของลูกยางไปแล้วก็ เครื่องก็ยังแรงดันจะยังไม่ได้นะ แต่เราดูด้วยตาบางทีมันดูยากฮะต้องลอง ใส่ในส่วนของมันดูได้แค่ว่ามันเป็นตามมดไหมมันขีดมันเป็นเส้นไหม แต่สึกถ้าสึกเรียบๆเท่าๆกันเนี่ยดูยากฮะ ถ้าดูเบื้องต้นนี้ก็ยังน่าจะยังพอใช้ได้นะ ส่วนของลูกสูบ ก็เดี๋ยว ดูในส่วนของซีล น้ำ ซีลน้ำมันนะ แล้วก็ดูวาล์วทั้ง6ตัว เดี๋ยวทำการตอก เอาตัว ลิมิตนี้ออกเนาะมันจะมีสลักยึดอยู่2ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นสลักล็อกเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเราถอดฝา ตัวนี้เราดูฮะข้างในเป็นไงบ้าง นี่ฮะข้างในก็จะมีวาล์วอีก3ตัวอยู่ด้านในนะ โอเคครับเดี๋ยวถอดวาล์ว แล้วก็ตัวซีลทั้งหมดเนี่ยออก เดี๋ยวทำการเปลี่ยนในส่วนของซีลน้ำซีลน้ำมัน แล้วก็เช็ควาล์ว ทั้ง6ตัวนี่ฮะลองดูว่ายังใช้ได้ไหม โอเคครับตัวนี้หันด้านเรียบลงเนาะ นี่ฮะหันด้านเรียบลง น่าจะมีความร้อนนะน่าจะจากสาเหตุจากตัวน้ำมันเครื่องมันแห้งอะเนาะ พอดูแล้วลักษณะเป็นยางมันละลายฮะเนี่ย นี่ฮะจะเห็นว่ายางมันมีลักษณะละลายและติด เนี่ยฮะ ติดอยู่ที่ตัวฝา ทับหลังวาล์วเนี่ยฮะ นั่นแสดงว่าตัวเครื่องมีความร้อนนะฮะน่าจะ สาเหตุจากตัว น้ำมันเครื่องแห้งฮะแล้วก็เลยทำให้ตัวพวกวาล์วพวกซีลพวกเนี้ย ซีลน้ำมันซีลน้ำเนี่ย เมื่อตัวเครื่องมันมีความร้อนเนาะมันก็ละลายแล้วก็สึกหรอ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ชุดวาล์วเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังสามารถใช้ได้อยู่ไหมเนาะ วาล์วทั้ง6ตัวเนี่ยเดี๋ยวลองล้างทำความสะอาดแล้วก็ลองประกอบ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนซีล น้ำซีลน้ำมันแล้วชุดวาล์วนี้ ประกอบแล้วมันแรงดันไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนชุดวาล์วนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอ อนุญาตทำความสะอาดนะ นี่ฮะวาล์วพวกนี้ ซีลพวกนี้ก็เอาออกมาได้เลยฮะ นะซีลสร้างแรงดัน โดนความร้อนฮะ จากน้ำมันเครื่องแห้งฮะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยว เราทำความสะอาด ในส่วนของฝาสูบกันเนาะ เพราะว่ามันมีรอย เนี่ยฮะ ที่บอกเนาะ ยางมันละลายฮะเนี่ยลูกยางมันละลาย เพราะว่า น้ำมันเครื่องแห้งฮะแล้วก็เกิดความร้อนขึ้น แล้วลูกยางละลายออกหมดแล้วฮะ เดี๋ยวจะลอง ใช้ตัว ชุดซีลยางชุด สร้างแรงดันนะวาล์วสร้างแรงดันชุดเก่าดูก่อนเนาะ ว่าจะสามารถสร้างแรงดันได้ไหม โดยที่เราเปลี่ยนในชุดของซีลน้ำซีลลูกสูบก่อน โอเคนะ เปลี่ยนในตัว สีน้ำก่อนนะ ใส่เข้าไปเลยฮะ เรียบร้อยฮะ แล้วเดี๋ยว เป็นในส่วนของซีลน้ำมันเนาะชุดนี้เดี๋ยวเอา ตัวถอดลูกปืนเกลียวในมาถอดออกนะ โอเคนะถอดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถอดทั้ง3ตัวนะครับตอนนี้ผมถอดออกมาตัวหนึ่งละ โอเคครับวิธีถอดก็แบบเดียวกันนะ โอเคนะครับตัวอะไหล่เก่า ถอดออกแล้วนะแล้วใส่อะไหล่ใหม่เข้าไป ขนาด12 คูณ 20 คูณ 5/7 นะเพื่อนๆจะหาอะไหล่นะ ใส่เข้าไปเลยฮะ ใช้ลูกบล็อกกดนะ ยังเคาะหน่อยฮะ ให้นั่นให้สนิท โอเคครับเรียบร้อย นะเข้าเรียบร้อยละ ประกอบกับดูฮะแล้วเดี๋ยวเราลองไปเทสดูว่ามันจะได้เรื่องไหม ส่วน อะไหล่เก่าตัวนี้นะเราจะลองใส่วาล์วตัวเก่าดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวลองเทสดูว่าจะกันน้ำได้ไหม แรงดันจะมาไหม แต่เบื้องต้น ไอตัวลูกยางไม่แน่ใจว่ามันยังดีอยู่ไหมนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกยางดีกว่า เพราะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆ ลูกยางมันละลายนะเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยฮะ โอเคครับนำไปติดตั้งเลยฮะ อย่าลืมตัวปิดวาล์วนะ ปิดหลังวาล์ว ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ติดตั้ง เข้าที่เดิมก็ได้เลยฮะ ด้านที่เป็นขาลงเนาะ นะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประกบกลับเข้าที่เดิมเขาเลยฮะ โทษทีนะ โอเคครับใส่เข้าไปได้เลยฮะ ครับดีนะ โอเคครับใส่ตัว limit switch ฮะ ฝาปิดฮะ โอเคครับเดี๋ยวทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะใส่น้ำมันเครื่องใหม่ โอเคเดี๋ยวผมใช้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์90นะ เพื่อนจะใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ W40 ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แค่พอท่วมแบริ่งนะฮะ โอเคครับ กลับได้เลยฮะ เดี๋ยวได้ไปทดสอบกันแล้วฮะ จะได้เรื่องไหม โอเคครับเพื่อน ก็ผมประกอบแล้วก็ ต่อน้ำเข้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองมา เทสดูเนาะว่าจะได้เรื่องไหม โอเคครับเพื่อนครับก็เครื่องก็กลับมาใช้งาน ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็PA DIY ก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ นะครับสำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจ ในการที่จะพยายามแก้ไขปัญหาเครื่องล้างแรงดันสูงด้วยตัวเอง ก็พอได้เป็นแนวทางขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ